คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องมลทกาญ พารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมวันนี้แอดกะเดินทางมาอยู่ที่ สำนักปู่ผ้าขาวนะคะ แอดก็จะมาตามตัวเลขแนวทางเนาะค่ะในงวดวันที่ 16 ตุลาคมนะคะกลับมาไปเบิ้งไปฟังนำกันนะคะว่า งวดวันที่ 16 ตุลาคมที่จะถึงนี้ปู่ผ้าขาวเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดเป็นแนวทางให้นะคะ
แล้วแกะ
คันมันออกมาระทึกสามตัวอีกโอ้ที่ขอบคุณอยู่ดิเหลีย
มันยากมันบ่ชัดก็ออกโลดถ่ายคลิปไปเนี่ย
ขอบคุณผู้เพิ่นอยู่ทั้งเทิงอยู่เด้เทวดาอารักษ์อยู่ดิล่ะ
อืม
ตามเบิ่งมันที่สองงวดซ้อนล่ะเลี่ยงกันเลขบน
โอ้ โอ้
สามตัวเนาะค่ะปู่
เลขสามตัวที่ปู
งวดนั้นพ่อก็ยังบอกตัวได้395แม่นบ่
ครับ
คันพ่อก็ยังว่าคันมันออก935ให้ได้เงินเด้อก็ยังว่าอยู่
ก็ออกแต่ว่ามันเป็นออกโตดเนาะค่ะคันผู้ใดเล่นนั่นหกประตูก็ได้ตรงๆค่ะ
คันผู้เข้าใจมันก็ได้คำหมายเพิ่นนั่น มันงวดต่อมาบางหนึ่งพ่อก็ได้บอกคนไปวัน171
ตรงๆคือกันเต้
โอ้ ตรงตรงคักโพดเนาะปูเนาะ
ให้เน้น71พอเบาบ่บนก็ล่างเฮ็ดกันเอาพอเบานั่น
ค่ะ
เลขมันก็ออกบนบัดนี้71ออก171เขาก็เฮนแล้ว
อืม
เขาเลยเขาบ้านแดงเขาก็เลยลื้อกัน
แม่นค่ะ
บ้านมันแทบทุกหลังคาโลดแล้วอยู่ใช่กันบ่ซื้อพวกนี้ก็บ่มีกินมีท่านแล้ว คันพระบ่ซื้อพระก็บ่มีเงินสร้างวัดไปซั่นนี่บัดนะ
บ่มีฮอดกินพุ่นนะปูหารังวัด
ตั้งเทื่อก็บ่มีฮอดสิกิน
<laughs>
บางวัดเนาะค่ะ
แต่เดี๋ ยวนี้ปู่ก็เตรียมไว้ต้นประปาปู่ก็เตรียมแล้ว ซ่องประปาเพิ่นน่ะปู่ก็แจกให้เบิดเรียบร้อยเบิดแล้วยังแต่เขาร่วมเบิดแล้วล่ะ อยู่น้ำปูนี่แล้วเบิดแล้วทุกช่องแล้ว แล้วก็ต้นก็เริ่มสิเตรียม ซุ้มเงินก็เตรียมแล้วแล้วเขารอจะหอดมือเท่านั้น มาในซุ้มหนึ่งถามไปรุ่นละที่ละทึกอัน งวดวันที่หนึ่งบอกเขาที่ไปรุ่นเอา นั่นละอันของต้นเงินนั่นแหละ
อ๋อวันที่หนึ่งหลังจากที่ ยอดเงินแม่นบ่ค่ะปู่
เอาที่รอไปเอายอดเงินนี่เดี๋ยวนี้
รุ่นยอดผ้าป่ารุ่นยอด
เอาก่อนจะไปยอดเงินเฮาเอางวดวันที่16นี่ก่อนปู่
ยอด เขาก็ถามพ่อสองเทื่อเราได้คำนี้ คันงวดนี้วันที่16เจ้าบ่ตูบหรืออีพ่อบ่มีต้นดกเลยเขาว่า
แม่นค่ะปู่ <laughs> คัน
คันเจ้าตูบต้นดกรถพอท่านเขาบอก
แม่น
แม่นอีหลีล่ะปู
มานี่นะ ผู้ใดบอกใช่ไหม
ตูบสามตัวตรงๆแล้วปูงวด
สองตัวก็
เมื่อวานนี่ปู่ก็อยู่พี่บุญรักนี่แหละ
โดคือกันเนาะ
อืม
ยา บักม่วงบ่เป็นย่ำแรงหลายมันก็สิเป็นหลายเด้พอว่า คันเรียกบ่ติดนี่ก็ห้วยมันก็บ่ดกแล้วหมากอันไหนก็ได้จ้า
แม่นค่ะ แม่นค่ะปู่
ก็ที่เอาเจ้าของเก่าไปแล้วมันก็สิบ่เบิดอยู่บ่ของใหม่บ่เข้า อ้าวมื้อนี้คือยังหลับตาลงคือเห็นพ่อใหญ่แดงวับวับแวมแวมบ่
อืม
นี่โอ้แสดงว่าปูเพิ่นมาตัวนี้
ปูมาบ่จ้า
เห็นปู่พี่บุญถือไม้กระเท้าลอยวับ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 อยู่
โอ้เพิ่นมาเบิ่งลูกเบิ่งหลานตัวนี้สาธุสาธุ
อืมโอสาธุ
คือรู้ได้ว่าเรามา อันนี้มาแล้วกับพุ่นเด้อนำชาเจ้ากับอัน นำชากับอันนั้นเจ้าอยู่เทิงบุญขึ้นแปลรถมากนะ เขาหุ่นเจ้าของรถจ้ะ ไปเขาได้หุ่นเหมือนเราก็สินั่งกินหมากก็กินอยู่เทิงบุญละจ้ะ บ่เห็นเราแบบ
เพิ่นมาติ
อืมปูเพิ่นมาแล้วเพิ่นสิมาให้โชค
บ่มาประจำแล้วมาแทบทุกมื้อ
โอ้ปูพิบูลเพิ่นมาเยี่ยมมันบ่ปูมาเยี่ยมเรื่อยมันบ่ปู
มาประจำก็คือสุดที่ปู่เว้าให้พวกตัวฟังมาปู่ร้อยมาเนี่ยก็เห็นมาร้อยมันกลับเป็นหก
โอ้ครับ
ค่ะ
เห็นบ่ ก็องค์นึงก็ยังเว้าอยู่91 61ตัวเดียวกันอันนี้ยังว่าอยู่เดียวนั้น
แม่นค่ะ
แต่เบิ่งเขียวนี่มันที่ตรงกันได้ล่ะดิ <laughs> แต่เขาก็เห็นเราร้อยมามันแปลกอยู่ที่เลข
โอ
<laughs> พิสดารจะดี
้ครับครับ
บ่แม่น61สิกลับมาบ่ปู่
จักแล้วแล้วบอลในร้อยมาเนี่ยเห็นแต่เราก็ยังคุ้มผ้าอยู่นี่แหละ
โอ้แห่งบ่ทันร้อยแม่นบ่ค่ะ
บอลเห็นมาแต่ว่ารู้สึกว่าคือยังพาเพิ่นที่คุ้มผ้าเดี๋ยวไปมันหลวงปู่พิบูลเราเป็นไงโหดแน่เลย มันก็ได้ใส่เทียนเล่มใหญ่ป่านนี้ก็ได้ใส่บัดอ๋อยังก็มาล่มจาน
ลม ปูมา
ต้อนรับกันเอียงบัด แต่เกาเฮ็ดเลขย่ำไหนบ่เคยล่มคือล่ม ไฟก็บ่ไหม้ฮอดเทียนเขาบ่บัด ก็จะขึ้นไว้ใส่อีนางเทียนสองเหลี่ยมมันก็คือเป็นเลขโลด เอาหันเป็นเลขอีหลีบัด
โตได้ละปูเดี๋ยวนี้
มันก็จะว่ามันเลขหาบ่ขึ้นก้อนหมู่แล้ว
หาบ่
นั่นเด็ก ชัดปานนี้ตัว
ห้า นั่นเลยหาละ
นี่ปูตาไล่ มันชูบ่ไล่น้ำกูบ่
เลขหา
เอามันชัดๆกว่านี้มันหายกองใจบกสูรถนั่น งามปานนั่นล่ะคุณ
ปูต่อให้เรียบร้อยแล้วเด้อครับบัดนี้เป็นหางามปานยัง
เลขหาเลขสองนี่ละ
ไหลเร็วได้เห็นบ่
คือยังไปไว้ใช่ว่ามันจะรวดปัน บ้านเฮ็ดหยังอยู่แลนริบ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 เดี๋ยวเป็นโตไว้โพนบ่งามปานใดเว้ย เนาะ เป็นโตไว้ไว้โพดใบก็ไว้อุบาทโพด
แต่ก็เบิ่
ว่าแต่เบิ่งออกพ่อ
งออกแล้วค่ะ
ปู ว่าแต่เบิ่งออก
เอามันงามๆซะ จะปฏิว่าเฮ็ดให้บ่งาม
เลข3บ่
เลข3มาละค่ะ
ซ้ำให้เพิ่นกันให้เพิ่นหายของใจกัน
ปูต่อให้เรียบร้อยอย่างงามเด้อพี่น้อง
นั่นงามปานนั้นล่ะ
จานเบิ่งบ่ชัด
ค่ะ
ย่านพี่น้องเบิ่งบ่ชัดว่าซั่นปูว่า
เบิ่งเลขเก้าดูสิไปจังได มีบ่เก้า
ครับคุณจันจีราบอกว่าชัด
อืม เพิ่นก็
เบิ่งรู้แลน
มากขอบคุณ
แล่น
พุ่นน่ะ
ครับคุณประวัติทองมาสาธุสาธุ
เองเด้ เพิ่นแล่นเองเด้นั่น
แม่นอยู่บ่คือแล่นไวแท้ลุดๆๆๆมันบ่เป็นตัวรถบ่
เอาเป็นตัวระปูหันแดนลิดลิดลิดไปแล้ว
เป็นตัวรถเนาะ
ครับ
ไวปานนี้เว้ย มันสิบ่งามจ้ะเนี่ย โค้งจักหน่อยใส่เจ้าสิว่าหก แน่มึงบัดงามปานเลข 17เอาโลด้
โอ
อืม
งามอยู่บ่
งามค่ะปู
งาม
ขึ้นไว้บ่
ไว้
คุณวงเดือน
เลขเก้า
เลข 9นั่นแล้วลิดๆๆๆแป๊บเดียว
กลิ่นมนทาครับ ขอบคุณครับเปิด
เก้ากับหกก็คือกันนี่เนาะปู
ให้โชคให้หมานเด้อครับ
คือการเลขเก้ากับเลขหก
เวลากระวังนี่ล่ะค่ะ
แม่นบ่งามบ่
งามจ้ะ
งามค่ะ
อันนี้มันก็สามมันก็เป็นสามอยู่นี่แหละนั่นดิ
งามอีหลีค่ะ
คันอยากเห็นเก้ามันก็เดินเด้ เห็นมันชัดๆชัด นั่น
เอาพี่น้องเพลงไหนครับ 395
เนี่ย ชัดบ่บาด
นี่
นี่เดี๋ยวจังสี่มันก็ชัดเจนครับ
คุณธมนสิริสาขาสวัสดีครับ
นั่นอ้าว งามปานยัง
365ตัวน่ะปู
หกอยู่ไสหกมาได้ไส
แล้วก็ไปทั้งที่มันเป็นหก
เอามันหันหัวหันอันนั้นลงพุ่นไหมบ่ได้หันขึ้นหาปูนี่ล่ะ
โอ้แม่น
395เด้อครับพี่น้อง
395
แม่นอยู่บ่คือปูตาถั่ว งามอยู่บ่ บัดนี้เหลือหยังบัดเหลือเลขล่างบ่
เหลือเด็กกลางตัวปูบัดเนี่ย
ค่ะ
<laughs>
ครับเขียนไว้แคปไว้เด้อครับพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ครับ
395 365ตามสายตาเฮาเด้อค่ะเด้อ
ได้
395 365ก็ได้มันสิหมุนขึ้นหมุนลงได้เลยครับปูว่า
เฮ็ดเอาเองอันนั้น
ให้ไปเฮ็ดเอาเองว่าสันละว่าครับ
ค่ะ
งามปานนั้นหาได้บ่ในประเทศไทย
งามปานเขียน
แต่ว่าแล่นเร็วอีหลีเนาะค่ะ
บ่รู้ปู
ลิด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 ขึ้นไปเป็นตัวเลขรถแล้ววะเนี่ย
ครับตอน
บ่แปลก
งาม
นี้รอปูคนสิขอสองตัวเด้อพี่น้อง
บ่ บ่ โอ้เทียนบ่เสมอเทียนเหล็กใหญ่พอ
แล่น
นั่นดีอยู่ปู
แต่ ปูว่าปกติปูใส่เทียนเล่มน้อยกว่านี้เนาะค่ะ
นี่เทียนเล่มใหญ่
มาอยู่กับบ่เลขเจ็ดนี่เรียนเลี้ยวไว้แท้
เลข 7
เจ็ดมาได้ใส่
เอาเจ็ด
เจ็ดหยังมาไว้แท้ เจ็ดหยังแบบบัด
จักแล้วดอกที่ปูที่เฮ็ดใส่ละปู
ฟังหันเจ็ดแล้วดิมาเจ็ดแล้วดิเนาะ งามอยู่บ่เลขเจ็ด
งามจ้ะ
งามค่ะ
งามอยู่ปู
ขอบางตัวนึงมันเลขอีหยังบัดนี่ตัวที่มาเข้าคู่น่ะ
โอ้แลนเร็วบันจึดจึดจึด จึดจึด เลขอย่างน้อบันหมุนติ้ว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  หยุดไม่หยุดหยุด
76
6 กับ 9อีกแล้ว
76 79 ก็ได้
76 79ไปเสร็จแล้วก็เป็นแนวนี้ แต่ร่วม71ที่มาตัวเก่าบ่ปู
มา76
76
76
76ว่าสั่นปูว่าครับพี่น้อง
โอ้แม่นผู้ใดไม่เขียนให้ไม่เขียนงาม
76ครับ
76
76ค่ะปู
งามนี่นอนเนาะ
เลขท้าย2ตัวก็ได้แล้ว3ตัวก็ได้แล้ว
มางามค่ะบาน
มึงโน่ มันมาพอบ่ได้เว้าหยังไงมันก็งามปานนั้นเห็นบ่
ครับ 76เด้อครับเบิ่งทางให้มันถูกครับ
อ่ะเท่านั้นล่ะ อย่าเอาหลายตัวนั้นเปลืองเงิน เอาเท่านั้นล่ะ
395 76ครับ
ปูว่าอย่าเอาหลายตัวมันเปลืองเงินว่าซั่น
ซื้อแล้วก็ไปพิจารณากันเอาตัว มันได้แล้ว เบิ่งดูน่ะ อันความเป็นจริงมันโตตรงๆมันก็อยู่จังสีนี่นั่น
อันนี้ตรงๆ76
มันก็ตัวเดียวกันนี่ล่ะอย่ายังบ่เปลี่ยนไปใส่อยู่นั่น
ค่ะ แม่นค่ะปู
แสดงว่าซุ่มเอาไปแล้วคือสิซื้อหลายแล้วเลี้ยวเบิ่งเนี่ยแล้ว
อ๋อมีคนเอาไปแล้ว
เอาไปมือวันศีลนั่นเด้
กินเลขใหม่เนี่ยนะเดี๋ยวนี้มันเป็น
หมุนทางไหน
593ดิเดี๋ยวนี้
ฮะ
ว่าขันหมุนขึ้นปูก็ให้หมุน จังสีว่าสั่น
395
อ้าวคันตัวนี้อยากหมุนก็หมุนตัวบ่ได้ว่าอย่างนี้นั่นนั่น
395
นั่น
บอเพิ่นว่าอั่นเลข3มาอยู่ฝั่งทางนี้เลข5ไปไว้ใต้ข้าง
หมุนจังสิ
เอาจังซี่บ่เดี๋ยวจับให้
ค่ะ
เลื่อนไหม
ค่ะเดือนเอาปูแล้วสิได้
เอาเลข 3มา
อ่ะมา
ครับเอาเลข3มาอีกตั้งหน้าพี่นี่ค่อยสิแม่นครับ
มันต้องหันนี้เนาะ
395
ครับ
เอาจังซี่บ่
ครับ
หันมาทางนี้ไหมค่ะปู
ไว้ เลข3
เว้ยนาไป
จ้า
อ้าว
นั่นน่ะนี่มันค่อย
นี่
นี่
มันชัดซะละอ่ะ
แม่น
งามแล้วบาน
ให้มันถือใจพวกโตโลดแจ้งเอา
นี่ค่อยแม่น
แจ้งเอาเอง
395
นี่แม่นแล้วว่าเนี่ยค่ะงามค่ะ
กับ 67
ค่ะท่านผู้ชมนี้นะคะก็เป็นตัวเลขแนวทางนะคะ จากปู่ผ้าขาวหรือว่าปู่ผมยาวนะคะ ปู่เพิ่นกะ ให้ตัวเลขแนวทางนะคะ ในงวดวันที่ 16 ตุลาคมเนาะค่ะ 395นะคะ2ตัวกับ67นะคะและก็62เนาะค่ะที่ปู่เพิ่นแปลปริศนาน้ำตาเทียนมานะคะ ค่ะทางช่องนะคะก็เป็นสื่อกลางในการนำเสนอตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางท่านผู้ชมก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ผิดถูกกยาวากันเด้อค่ะถ้าท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านค่ะ ถ้ามักถ้าชอบนะคะก็เก็บไว้นะคะ พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และทุกๆครั้งก่อนจะซื้อต้องมีสตินะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะ แอดก็ขอท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ โชคดีถูกหวยรวยเงินในงวดวันที่ 16 ตุลาคมที่จะถึงนี้ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ